ส้มโอ ชื่อสามัญ โพเมโล ชื่อวิทยาศาสตร์ ซิตรัส แม็กซิมา เบริม จัดอยู่ในวงศ์ส้ม ส้มโอ จัดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์หลากหลาย และมีวิตามินซีสูงมาก สรรพคุณของส้มโอ เหมาะอย่างมากสำหรับผู้ที่เบื่ออาหาร เปลือกส้มโอ เป็นส่วนประกอบของยาหอม ช่วยแก้อาการคันตามผิวหนัง ด้วยการนำเปลือกมาต้มน้ำอาบ เปลือกใช้ตำแล้วนำมาพอกเพื่อรักษาฝี เปลือกมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อรา เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย ช่วยลดการอักเสบ เรานิยมรับประทานส้มโอเป็นผลไม้สด ทำเป็นน้ำผลไม้ หรือจะนำไปประกอบอาหารก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น ยำ เมี่ยง ส้มตำ ข้าวยำ หรือของหวานเป็นต้น เปลือกนอกสีขาวนำไปแปรรูปทำเป็นส้มโอสามรส ส้มโอแช่อิ่ม